นางเอกของบุญชูเล่นหนังเรื่องแรก ผู้กำกับมือทองถึงกับทำนายว่า อาชีพผู้กำกับการแสดงยิ่งเก๋าเกมยิ่งมากประสบการณ์ ยิ่งมองทะลุปรุโปร่ง ไม่ว่าจะเป็นงานที่ตัวเองรับผิดชอบตรงหน้า เชื่อมโยงไปถึงดารานักแสดงทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ผู้กำกับการแสดงจึงถือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการดูคนอีกอาชีพหนึ่ง ยิ่งดูคนออกยิ่งมองคนได้ทะลุ ยิ่งเป็นผลดีต่ออาชีพกำกับการแสดงที่ตนทำอยู่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าคนแปลกหน้าสักคนอยู่ดีๆโผล่เข้ามากองถ่าย จะเพื่ออะไรก็ตาม ด่านแรกๆที่คนคนนั้นจะต้องประจันหน้ากันแน่ๆ ก็คือผู้กำกับ ยิ่งเป็นคนที่เข้ามาเทสหน้ากล้อง หรือมาเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยแล้ว บอกได้เลยว่าไม่อาจรอดพ้นจากสายตาอันแหลมคมของผู้กำกับไปได้ ยิ่งผู้กำกับหนังรุ่นเก่าๆ ที่ใช้วิธีเลือกนักแสดงผ่านสายตาพระเจ้า คือเพียงแค่มองชั่วแวบเดียวเป็นได้เรื่อง ไม่ว่าจะเห็นคนคนนั้นตามป้ายโฆษณา หรืองานประกวดต่างๆ บนห้างสรรพสินค้ากลางถนน หรือที่ใดที่หนึ่งที่บังเอิญผู้กำกับไปเจอไปเห็นเข้า แล้วได้พูดคุยชักชวนกันมาเล่นหนังเล่นละคร บางคนไปตัดผมแท้ๆ ผู้กำกับไปเจอเข้า เห็นถูกชะตาก็ชวนมาเล่นหนังเสียเลย อย่างกรณีของคุณมานพอัศวเทพ ดาวร้ายนามกระฉ่อนของวงการหนังไทย แต่สำหรับนางเอกที่ 69 STORIES นำมาเสนอผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพวันนี้ ผู้กำกับมือทองตาคมเก๋าเกมเก๋ากึกคนนี้ ได้ไปเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอในโฆษณาผ้าอนามัยยี่ห้อหนึ่ง ถึงขนาดสั่งให้คนสนิทตามไปทาบทามกับพ่อแม่ของเธอถึงที่บ้าน เพื่อขอเธอมาเล่นเป็นนางเอกหนังเรื่องใหม่ที่เขากำลังจะสร้าง ป้อนให้กับค่ายหนังชื่อดัง และหลังจากที่เขานำเธอมาแสดงเป็นนางเอก ได้ร่วมงานกับเธอจนเสร็จสิ้นเป็นหนังออกมาเรื่องหนึ่งแล้ว ผู้กำกับหนังระดับตัวพ่อมือทองคนนี้ถึงกับทำนายอนาคตนางเอกสาวคนนี้ไว้อย่างมั่นใจเกินร้อย ผู้กำกับคนนี้คือสักกะจารุจินดา และเธอคนนี้ก็คือแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นางเอกสาวผมม้าเงินล้านนั่นเอง ในส่วนของจินตหราสุขพัฒน์สำหรับนางเอกในฐานะราชินีหนังไทยคนสุดท้าย แทบไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากมายแล้วนะครับ ผลงานเกือบ 70 เรื่องของเธอ ยากจะหานางเอกหนังไทยคนอื่นในยุคถัดมาลบจำนวนได้ แน่นอนครับเธอไม่ใช่นางเอกระดับร้อยเรื่องเหมือนนางเอกยุคก่อนหน้านี้ แต่หลังจากยุคของเธอก็ยังไม่มีนางเอกคนไหน เล่นเป็นนางเอกต่อเนื่องจำนวนมากเท่าเธออีกแล้ว และอาจไม่มีอีกเลยด้วยซ้ำอาชีพนักแสดงในช่วงต้นๆ เธอได้เล่นประกบกับอัมพลลำพูน และแซมยุรนันท์ภมรมนตรีเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส่วนมากจะเป็นหนังแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กวัยใสสมวัย หรือไม่ก็เป็นพ่อแง่แม่งอน ง้อกันไปงอนกันมากว่าจะง้อสำเร็จหนังก็จบพอดี หรือแนวชิงรักหักสวาทสาดน้ำกรดซดน้ำกัน เธอก็ผ่านมาแล้วทั้งนั้น ช่วงต้นๆนี้ก็อาจพอพูดได้ว่าเป็นช่วงฝึกหัดนะครับ หนังไม่ได้เอื้อให้เธอได้โชว์ฝีไม้ลายมือสักเท่าไหร่ เป็นคุณหนูเป็นวัยรุ่นใสๆก็ว่ากันไป ตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมานี่สิครับแหม่มจินตหราสุขพัฒน์ก็ได้มีพัฒนาการด้านการแสดงขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีบทบาทแบบก้าวกระโดดก็ว่าได้จากบทคุณหนูใสๆมาเล่นเป็นคนใช้ตัวคล้ำปากจัดสุดท้ายกลายเป็นโศกนาฏกรรมสะท้อนปัญหาสังคมในยุคนั้นอย่างในเรื่องเหยื่อหรือไปรับบทเป็นคนบ้าในเรื่องหลังคาแดงแม้กระทั่งเล่นเป็นนักเรียกร้องสิทธิสตรีในเรื่องอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ก็เคยมาแล้วระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมาจากผลงาน 70 กว่าเรื่องจินตหราสุขพัฒน์ได้รับรางวัลทางด้านการแสดงมาแล้วทุกสถาบันและมากที่สุดทั้งหญิงและชายไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยเฉพาะวงการมายาเธอผ่านอุปสรรคมานับไม่ถ้วนครั้งหนึ่งกับหนังเรื่องแรกในชีวิตผู้ใหญ่ลีกับนางมาฉากนั้นฉากเดียวเธอเทคไปกว่า 20 ครั้งจนถูกภรรยาผู้กำกับบ่นออกมาดังๆกับทีมงานหลังจากที่จินตหรากลับไปแล้วว่าน้องคนนี้จะไหวเลอ ธงชัยประสงค์สันติตอนนั้นทำหน้าที่เป็นคอสตูมหรือฝ่ายเสื้อผ้าประจำกองถ่ายและยังมีผลงานด้านการแสดงไม่มากนักพอได้ยินอย่างนั้นก็รีบนำมาเตือนเพื่อนด้วยความปรารถนาดีคือแหม่มจินตหราสุขพัฒน์มีเพื่อนคนแรกๆของวงการก็คือธงชัยประสงค์สันติคนนี้นี่เองครับซึ่งเขามาบอกว่าตั้งใจหน่อยนะผู้ใหญ่เริ่มบ่นกันหลายคนแล้วจากนี้ก็ให้แหม่มซักซ้อมแล้วก็มีความตั้งใจขึ้นมากกว่านี้แหม่มจินตหราสุขพัฒน์ก็ได้ตั้งใจและทุ่มเทอย่างหนักจนกระทั่งมีวันนี้ภาพของแหม่มจินตหราสุขพัฒน์สมัยที่ยังเรียนปวช.อยู่ที่โรงเรียนกิตติพานิชก็จะห้าวๆลุยๆสักหน่อยหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อว่าสาวสวยหน้าใสคนนี้มีความซนเข้าขั้นใช้ได้ทีเดียวจนบางครั้งเหมือนเด็กผู้ชายคนหนึ่งและจะมีโลกส่วนตัวสูงมากบุคลิกภาพแบบนี้ลุยๆห้าวๆแบบนี้ดูแล้วใครๆต่างลงความเห็นว่าไม่มีวี่แววจะมาเป็นนักแสดงกับเขาได้เลยแหม่มกับเพื่อนช่วงปิดเทอมก็รวมตัวกันออกมาหาลำไพ่พิเศษด้วยการไปเป็นพนักงานขายของอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลสีลมได้ค่าแรงวันละ65 บาทเก็บสะสมทุกวันทุกวันพอเปิดเทอมก็ได้เงินเป็นพันเงินพันในเวลานั้นไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่สิ่งที่ไม่น้อยไปกว่ากันก็คือความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่แหม่มจินตหราจะเป็นแบบนี้เรื่อยมาคือชอบทำงานชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพ่อแม่มีลูกถึง5คนเธอเป็นคนที่4จึงต้องช่วยกันทำงานหารายได้เข้าบ้านเท่าที่พอจะทำได้พอมาเรียนชั้นปวช.อยู่นั่นเองตรงนี้ข้อมูลบางแห่งบอกว่าเรียนปวส.เธอก็ได้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยด้วยการเป็นเลขานุการที่บริษัทโตโยต้าทีมงานบริษัทเดนสึที่ทำโฆษณาให้กับโตโยต้าเห็นว่าเธอมีรูปร่างหน้าตาน่ารักจึงได้ชวนให้เธอไปทดสอบหน้ากล้องซึ่งเธอเห็นว่าไม่ได้เสียหายอะไรก็ถ่ายไปจนวันหนึ่งมีผู้มาติดต่อให้เธอไปถ่ายโฆษณาผ้าอนามัยนั่นก็คือผ้าอนามัยลอรีเอะจินตหราสุขพัฒน์จึงได้ชื่อว่าเป็นนางแบบหรือพรีเซนเตอร์คนแรกของลอรีเอะพอเรียนจบชั้นปวช.ก็ได้ไปทำงานเป็นเลขานุการแผนกการขายบริษัทแห่งหนึ่ง สักกะจารุจินดาได้เห็นเธอในโฆษณาผ้าอนามัยเข้า จึงรู้สึกถูกชะตาและก็โดนใจทันที เพราะสักกะกำลังจะสร้างหนังเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมากำลังต้องการนางเอกหน้าใหม่อยู่พอดี เขาจึงได้มอบหมายให้กอบสุขจารุจินดาผู้ช่วย ให้ไปถึงบ้านแหม่มจินตราไปทาบทามกับพ่อแม่ของเธอ และยังให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี เมื่อพ่อแม่อนุญาตแล้วแหม่มจินตราก็ได้มาแสดงหนังเรื่องแรกของชีวิต หนังเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาสร้างและออกฉายเมื่อปี 2528 ตอนนั้นแหม่มจินตราอายุ 19 ย่าง 20 ปี แสดงคู่กับพระเอกค่ายหนังไฟสตาร์คือไพโรจน์สังวริบุตร ปรากฏว่าหนังประสบความสำเร็จ จินตราสุขพัฒน์แจ้งเกิดทันที มีคนรู้จักทั่วประเทศ มีหนังให้เล่นต่อเนื่องอีกหลายเรื่อง ช่วงที่ชื่อเสียงกำลังโด่งดังเป็นที่รู้จัก จินตราสุขพัฒน์กลับรู้สึกว่าเธอไม่เหมาะกับเส้นทางนี้ สักกะจารุจินดาได้มอบหมายให้พิสมัยวิไลศักดิ์นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ร่วมแสดงด้วย เป็นผู้คอยบอกคอยสอน พูดง่ายๆก็คือเป็นเทรนเนอร์ให้นางเอกหน้าใหม่แกะกล่องอย่างจินตราสุขพัฒน์แต่เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เลขานุการสาวผู้จับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดงอย่างที่ตัวเองไม่ได้มีพื้นฐานการแสดงมาก่อน ส่งผลให้บทบาทแรกที่เธอได้รับในชีวิต ในเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา ช่างเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเสียเหลือเกิน ติดขัดบกพร่องไปเสียหมด หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายฉาก ที่สาวห้าวผมม้าอมตะอย่างแหม่มจินตราเทคแล้วเทคอีก บางฉากเทคเป็น 20 กว่าครั้งนำมาซึ่งความท้อแท้ถอดใจ น้ำตาตกในกล้ำกลืนสะอื้นไม่มีเสียงอยู่คนเดียว ยิ่งเพื่อนในวงการคนแรกๆของเธออย่างธงชัยประสงค์สันติ มาบอกว่าได้ยินผู้ใหญ่หลายคนแอบบ่นว่าเธอจะไว้เร่อกับเส้นทางโลกมายานี้ แม้เธอจะฮึดสู้ตามประสาสาวห้าวขาลุย แต่ลึกๆแล้วสาวน้อยผู้อ่อนเยาว์ต่อเส้นทางนี้ ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยว วิตกกังวลต่างๆ นานา เรื่องของเรื่องจินตราสุขพัฒน์เป็นคนขี้เกรงใจคนอื่น พอหลายฉากต่อหลายฉากเข้า เธอเห็นว่าตัวเองทำให้ทีมงานทุกคนล่าช้าเสียเวลา ต่อมขี้เกรงใจก็ทำงาน เลยพานถอดใจไม่อยากไปต่อ อย่าลืมนะครับว่าโลกบันเทิงเมื่อ 30-40 ปีก่อนนั้น ยังไม่มีโรงเรียนการแสดง หรือ acting coach อะไรก็ยังไม่มี จะมีก็แต่ในกองถ่ายที่บอกสอนกันเอง แนะนำกันเอง พี่สอนน้องผู้ใหญ่สอนเด็ก รุ่นพี่สอนรุ่นน้อง เขาอยู่กันแบบนั้น ผู้เข้ามาใหม่หากใฝ่ดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ใครๆก็รักก็เอ็นดู ค่อยๆถ่ายทอดประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ส่วนมากก็เป็นแบบทำให้ดูหน้างานเลย ก็คือทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนั้น เป็นการแสดงให้เห็นเลยทันที ผู้มาใหม่ถ้าจะรักด้านการแสดงจริงๆ ก็จะซึมซับเอากลเม็ดเคล็ดลับเหล่านั้นเข้ามาที่ตัว แต่นั่นก็ไม่ใช่ทุกคน และทุกอย่างต้องใช้เวลาแหม่มจินตราสุขพัฒน์เลยถือเอาพิสมัยวิไลศักดิ์ดาราผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูทางการแสดงคนแรกของเธอ นับแต่บัดนั้นกว่าเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาจะผ่านมาได้ ออกมาเป็นผลงานคุณภาพให้ผู้ชมได้บันเทิงกัน เบื้องหลังแหม่มจินตรามองว่าไม่มีอะไรง่ายเลย ชีวิตคนเราจะมีช่วงสีดำอยู่ช่วงหนึ่ง มันจะลากสีดำคลุมไว้เกือบทั้งหมด เมื่อเราเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง สีดำที่ว่ามาในรูปของความเป็นมือใหม่ โน่นก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่พร้อม อันนั้นก็ขาด อันนี้ก็เกิน ไม่มีอะไรเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอย ลงร่องลงรอยเลยสักอันสักอย่าง ตัวอย่าง เช่นการเปิดร้านขายลาบเป็ด ช่วง 3 เดือนแรกคือช่วงวัดใจว่า คุณรักในเส้นทางนี้จริง ๆ หรือเปล่า คุณพร้อมที่จะสู้ไปกับเส้นทางนี้หรือไม่ คุณเป็นนักจัดการชีวิตบริหารเวลาพอหรือยัง ถ้าบริหารทุกอย่างได้ทำทุกอย่างเป็นแล้ว คุณมีลูกค้าประจำหรือยัง มีลูกค้าขาจรมากพอหรือไม่ ผลสะท้อนหลังจากที่ลูกค้ากินลาบเป็ดของคุณเข้าไปแล้วเป็นอย่างไร เขาชอบหรือไม่ชอบขนาดไหน เขาวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นกับลาบเป็ดของคุณอย่างไร คุณเชื่อทันทีเชื่อทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกค้าคนนั้นหมดเลยหรือไม่ หรือคุณเปลี่ยนบางอย่างเพื่อรักษาหลายสิ่งเอาไว้ โดยเฉพาะจุดยืนของคุณ ช่วงระยะเริ่มต้นคือช่วงทดสอบ ช่วงวัดใจ เป็นช่วงที่ชะตากรรมคลิกเมาส์สีดำแล้วล่าคลุมเราแทบทั้งหมด เป็นช่วงลูกผีลูกคน หากอดทนสักนิด ศึกษาทิศทางลมให้มากสักหน่อย จะทำให้ผ่านพ้นสีดำที่คลุมอยู่ไปได้ ไม่มากก็น้อย หลังจากที่เล่นหนังผู้ใหญ่ลีกับนางมาผ่านไป มีคนรู้จักพอสมควรแล้ว ทางค่ายหนังก็ป้อนงานให้เธออย่างสม่ำเสมออีกหลายเรื่อง ซึ่งส่วนมากก็เป็นหนังแนวกุ๊กกิ๊กวัยหวานพ่อแง่แม่งอน และกว่าจะผ่านไปได้แต่ละเรื่อง แม้จินตหราสุขพัฒน์จะเริ่มคุ้นกลิ่นคุ้นมือกับทางสายนี้บ้างแล้ว แต่เธอก็ยังรู้สึกว่าลึกๆแล้ว สิ่งนี้ไม่ใช่เส้นทางที่เธอจะเดินได้อย่างสง่างาม ตลอดรอดฝั่งได้ ก่อนที่เธอจะก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงที่นี่ มีอย่างน้อย 2-3 เจ้าที่มาชวนให้เธอไปเล่นหนัง แต่คำว่าหนังในจินตนาการของเธอตอนนั้น มันไม่ใช่ภาพที่รื่นรมสมนัตแก่เธอเลย สมัยเป็นเด็กวัยรุ่นพอมีคนมาพูดถึงวงการนี้ เธอถึงกับร้องยี้เลยทีเดียว พอก้าวเข้ามาในวงการนี้เต็มตัว เธอจึงได้รู้ว่าอาชีพนักแสดง เป็นอาชีพที่มีคุณค่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี อยู่ในตัวอย่างเต็มภาคภูมิ แต่ในความมีคุณค่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เบื้องหลังช่างเต็มไปด้วยอุปสรรคนานับประการ อะไรอะไรก็ดูยุ่งยากวุ่นวายไปเสียหมด เล่นหนังมาแล้วหลายเรื่องก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดี แล้วทีนี้จะทำต่อยังไง สัญญาที่ทำกับค่ายหนัง 2 ปีก็ใกล้เวลาจะหมดสัญญาแล้ว ในที่สุดแหม่มจินตหราสุขพัฒน์ก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด จากเด็กสาวคนหนึ่งผู้ทำงานออฟฟิศเป็นเลขานุการของบริษัทแห่งหนึ่ง วันหนึ่งมีผู้มาชักชวนให้ไปแสดงหนัง เธอก็ได้ไปลางานที่เพิ่งทำมาได้ 7 เดือน เพื่อไปเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าโลกมายา จนผ่านไปพักใหญ่ๆ ได้เล่นหนังแล้วหลายเรื่อง เพียงเท่านี้ เธอก็คิดว่าเธอได้มาไกลเกินกว่าที่คาดไว้มากแล้ว พอแล้วคงไม่ไปต่อเกินจากนี้อีกแล้ว ความยุ่งยากหลายอย่าง แรงกดดัน ความเป็นคนขี้เกรงใจคน และคงอีกหลายๆอย่างประดังประเดเข้ามา ชีวิตคนเราก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรียกว่าช่วงตัดสินใจสายฟ้าแลบปุบปับฉับพลัน ถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็ขอให้ได้เดินออกมาจากตรงนั้นเวลานั้นก่อน ที่เหลือต่อจากนี้ค่อยว่ากันอีกทีแหม่มจินตหราสุขพัฒน์ได้ประกาศกับทุกคนว่า ขอพอแค่นี้สำหรับเส้นทางชีวิตการเป็นนักแสดง และจะไม่ขอต่อสัญญากับค่ายหนังอีกต่อไป เธออยากจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ทำงานเป็นเลขานุการกับสังคมที่คุ้นเคย กับบริษัทที่เธอเคยขอลางานมาแสดงหนังแห่งนั้น ไม่ใช่แต่คนรอบข้างเท่านั้นที่ตกใจต่อการตัดสินใจครั้งนี้ของแหม่มจินตหรา ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหลายท่าน เมื่อได้ทราบเรื่องนี้ก็รู้สึกเป็นห่วงไปตามๆกัน วันนั้นสักกะจารุจินดาผู้กำกับมือทอง ผู้กำกับเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา ได้โทรศัพท์ไปหาแหม่มจินตหราเป็นการด่วน เขาค่อยๆพูดให้สตินางเอกผมม้าเงินล้านอย่างผู้ใหญ่ใจดีและใจเย็น เป็นดังน้ำดับไฟในหัวใจอันร้อนรุ่มของวัยรุ่น ว่าการที่จะปั้นนางเอกคนหนึ่งขึ้นมาประดับวงการได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อีกเช่นกัน ที่ใครคนหนึ่งจะสามารถก้าวมายืนถึงจุดนี้ได้ทำไมเราถึงไม่รักษาโอกาสนี้เอาไว้ล่ะ เมื่อมีผู้ใหญ่มาเตือนสติถึงขนาดนั้น เธอจึงตัดสินใจต่อสัญญากับค่ายหนังอีกครั้ง จากวันนั้นถึงวันนี้แหม่มจินตหราสุขพัฒน์ได้โลดแล่นบนเส้นทางถนนสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน ทั้งจอเงินและจอแก้ว คือทั้งผลงานด้านภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ในส่วนของผลงานด้านละครโทรทัศน์ เธอมีโอกาสได้รับบทเด่นๆ โชว์ความสามารถอยู่หลายเรื่อง และเรื่องที่กล่าวขวัญกันมากที่สุด เรื่องที่ทำให้เธอได้รับรางวัลถึง2สถาบันใหญ่ในปีเดียวกัน ซึ่งไม่เคยมีใครทำได้ นั่นคือเรื่องสี่แผ่นดิน จินตหราสุขพัฒน์รับบทเป็นแม่พลอย ได้อย่างทิ้งลายนักแสดงคุณภาพ เธอเล่นได้ดีเยี่ยมและงามสง่า จนถึงขนาดหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเจ้าของบทประพันธ์เรื่องสี่แผ่นดิน เอ่ยปากชมออกมาตรงๆว่า แม่พลอยของฉัน จินตหราสุขพัฒน์ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลมากที่สุดทั้งประเภทชายและหญิง ได้รับรางวัลมาแล้วทุกสถาบัน เมื่อหนังเรื่องแรกในชีวิตเตรียมออกฉาย สักกะจารุจินดาได้พูดถึงเธออย่างน่าสนใจว่า ในฐานะนางเอกหน้าใหม่ เธอเป็นนักแสดงที่มีความสามารถอย่างน่าทึ่ง มีความตั้งอกตั้งใจในการแสดงดี ผมไม่ผิดหวังเลยที่ได้พยายามปั้นเธอขึ้นมา เธอสามารถเข้าถึงบท แสดงอารมณ์ได้ดี โดยเฉพาะการแสดงทางสายตา ซึ่งดารานักแสดงน้อยคนนักที่จะสามารถแสดงออกมาได้ แต่เธอทำได้และทำได้ดีด้วยครับ และแล้วในที่สุดท้ายการสัมภาษณ์ครั้งนั้น สักกะจารุจินดาก็ได้พูดในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด ซึ่งเป็นเหมือนคำทำนายอนาคตชีวิตการเป็นนักแสดงของจินตหราสุขพัฒน์ไว้ดังนี้ว่า ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่มาดูหนังเรื่องนี้ จะต้องชอบและรักเธอคนนี้ไปอีกนานแสนนาน ไม่มีวันลืมได้แน่ๆ ผมขอรับรอง เกือบ 40 ปีผ่านไปแล้ว ผลงานและกาลเวลาก็ได้ยืนยันแล้วว่าคำทำนายนี้เป็นความจริงทุกประการ จินตหราสุขพัฒน์ได้กลายเป็นขวัญใจมหาชนอีกคนหนึ่งของวงการ แหม่มจินตหราสุขพัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2508 ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ในครอบครัวคนไทยเชื้อสายมอญ นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก มีพี่น้อง 5 คน เธอเป็นคนที่ 4 บิดาชื่อนายปรีดี เธอคือคู่ขวัญคู่สุดท้ายของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย เธอคือนางเอกคนสุดท้ายผู้ปิดตำนานภาพยนตร์ไทย จินตหราสุขพัฒน์ขอให้มีความสุขมากมายครับ